สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผมในวันอากาศร้อนๆตอนเย็นๆนะ วันที่ 24 แล้วนะตอนนี้ 23 ก็หวยลาวออกไปแล้วนะรู้สึกจะเป็น 70 กับ 27 นี่แหละ ใช่ไหม ล่างกับบนนะ770หวยลาวออกหวยไทยตามหวยลาวนะหวยลาวตามหวยไทยชอบเป็นแบบนั้น คลิปนี้เราก็มาตาม หลักสิบ3ตัวนะวางหลักสิบให้3ตัวนะ สูตรพวกนี้ ไปเอามาจากไหนก็เรียนมาจากหลวงพ่อวัดป่านั่นแหละนะ หลวงพ่อวัดป่า นอนเมบใต้ ต้นมะม่วงแล้วเขียนเรียกทั้งวันทั้งคืนเลยนะ เขียนแล้วแกลูกศิษย์เยอะโยนให้ลูกศิษย์ทำ ผมก็ไปกับเขานะคนหนึ่ง ไปก็จำได้มั่งไม่จำได้มั่ง40 ปีคืนหลังแล้วนะก็เอาปัดฝุ่นพวกนี้แหละมาทำ ถ่ายทอดต่อทาง YouTube ให้ FC แฟนช่องได้ชมกันตามชมนะมันเป็นแบบไหนเดี๋ยว พูดมากปากจะมีสี ไปฝึกทำนะถึงจะคล่องแคล่วว่องไวรวดเร็ว จำได้ขึ้นใจ การคำนวณก็ รุดหน้านะอ้าวคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะช่องปู่เยี่ยมพารวย 0801431692 ใครโชคดีบ้างนะ หลายท่านได้ไปนะ 94359879 วันแรกก็ลงคลิปให้เลยนะนี่ 9023 จะต้องมาตัวคิดว่า3จะต้องมาแน่ๆนะฮะ ดูแล้ว 3 ตัวนี้นี่น่าจะมานะฮะ3นะ9 0 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7ขาด8ไปตัวหนึ่งนะ937 938นะถ้าชี้ลงมาตรงนี้นะ ตัวเลขนะ จะได้ที่937 938นี่เราจะมากลับกันตรงนี้เลยหลักหนึ่งเลย537 538นะได้4ช่วงตัวพอดีเราจะมากลับกันตรงนี้แหละนะ983ตรงนี้ก็กลับเป็น983 583ตรงนี้ก็973 573ได้8ชุดนะสนับสนุนนะ ตัวไหนจะมานะ538หรือ583เดี๋ยววางหลักสิบไปชมกันนะ พลิกป้ายไปอยู่ด้านล่างซะก่อนนะ เรามาตามมาชมเลยนะ ไป4 นาทีแล้วนะยังไม่เขียนอะไรเลยเลขสอดแนม13ตัวมาตัว2 พฤษภาคม 2567นะ มันมาจากไหนมาจากหลัก6นี่แหละนะเดี๋ยวเขียนให้ชมนะ หลัก10สน เขียนเลยนะ หลัก10มี604นะ แล้วก็826หลักหน่วยนะ715แล้วก็937นี่10นี่หน่วยนะ ยังไม่ใช่เลขเอานะ ต้องประกบคู่กันนะ หลักหน่วยที่จะมานะก็คือ1กับ3นะฮะอยู่ตรงกลางนี้เราจะเอาตรงมุมนี้เลยนะฮะ1กับ3นะ มาเขียนใส่ตรงนี้เสียหลัก10 ส10ก็คือ468นะ3ตัวเนี่ยจะมาไหมหลักหน่วยนะ1กับ3จับ4 6 8นะเขียนผิดแล้วเป็น3นะ4 6 8ไปเขียน4 6 3อาจับ4 1 4 3 61 63 81 83ว่องไวดีแท้นะ จะมัดคอนะ จะมัดคอนี่ฝั่งนี้นะ81ก็481 681ทางนี้ก็483 683นะผลออก481นะนี่ออก481เรามาตามงวดต่อไปดีกว่านะ481จะออก598ไหมนะ เอาสีดำ มานี่แหละ หลักสิบ หลักหน่วย หลักสิบมาตัวไหนครับผม159มาก่อนเพื่อนเลย159หลักสิบอีกต่อไป371หลักหน่วยเอาคนละสีดีกว่า สีน้ำเงินหลักหน่วย260 482นี่เราก็มาเขียนใส่ตรงนี้นะ ว่า10หน่วยคือตัวไหน หลักสิบ สีไหนเขียนนะสีน้ำเงินนะ หลักสิบสอ หลักสิบนะ139นะมา3ตัว จะเข้าไหมจะเข้าไหมมาลองดูกัน งวดนี้มันเข้าแล้วนี่เข้าที่8นะนี่เข้าที่8ปั้ง หลักหน่วยหลักหน่วย นอนะมีตัวไหนบ้างนอ6กับ8นะฮะ เวลาจับเข้าคู่กัน ก็จะจับได้ดังนี้นะ16 18 36 38แล้วก็96 98 6ชุดแม่มันน้อยดีจังนะ เข้าที่4 9 498นี่หลักร้อยเอาตรงนี้นะใส่นี่5กับ7ที่มันชนกันนี่5กับ7ตรงกันนี่105กับ7นะฮะ จับใส่เลยนะ ออก598นะครับผมนี่ 598ตรงนี้นะ หลักร้อยตรงนี้เข้าเหมือนกันนะ แล้วอีก1 นาทีเสร็จทันไหมทัน ใช้หลักหน่วยมาเขียนนะ8หลัก10สน หลักหน่วยตัวไหนหลัก10 8 2 6หลักหน่วย0 4 8หลักหน่วยสีน้ำเงิน9 3 7 1 5 9เรามาดูว่า10ตัวไหนนะ3ตัว068นะ หลักหน่วยนอ3กับ5นะ หลักร้อย2กับ4หรือ8นะ8เดี๋ยวจับลองดูก่อนนะ จับ 03 05 63 65 83 85อ้าวตรงนี้แหละตรงนี้แหละ จับได้6ชุดนะ3ตัวนะ305เอาตรงนี้นะ835นี่นะฮะ583 385ได้มานี่แล้ว365 563 503 305หลักร้อยมาใส่สัก6ชุดนะฮะ ใครชอบชุดไหนก็ว่ากันไปเลยนะ ชุดเด่นพิเศษ583 365 305 3ชุดนะหมดเวลาพอดีครับผม เราจะรอผลกันตรงนี้นะ มาตามนัดหรือไม่นะ กินเวลาไป1 นาทีนะ ได้12 นาทีฮะ12 นาทีคำนวณได้3 งวด ไม่ต้องรอนานอำลาพาจากครับ แคปหน้าจอกันเลยยัง แคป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  อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะ ให้ผู้ชมท่านอื่นได้เห็นเยอะๆ จะได้ตัดสินใจด้วยกัน ช่วยกันว่ามา 83 หรือ 85 งวดนี้ ชอบ 83 อยู่นะ 583 นี่ก็สวย 853 ก็สวย 385 ก็สวยสวยหมด ไปหยิบลอตเตอรี่นะครับผม อำลาพาจากไปแล้ว